สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ รับสู่ช่องทีใครบอกจะได้ดีครับ มีข่าวด่วนสิครับนะ มีข่าวด่วนครับ ความคืบหน้าคดีป่าไม้ 5 ไร่ ย้ำนะครับพี่ครับนะ เป็นข่าวด่วนยามเย็นนะพี่ครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ นะครับ มากดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยสิครับนะ ย้ำนะครับนะ อัปเดตล่าสุดครับ เรื่องป่าไม้ ความคืบหน้าล่าสุดคดีป่าไม้ 5 ไร่ อยู่ในระหว่างคำนวณความเสียหายที่แท้จริงที่เกิดขึ้นจากคดีนี้ โดยสำนักงานจัดทรัพยากรป่าไม้มุกดาหาร จะส่งเอกสารให้กับพนักงานอัยการตามการร้องขอ เพื่อจะสรุปสำนวนสั่งฟ้องต่อศาล และทางดำร้องขอความเป็นธรรมต่อพนักงานอัยการ จะมีการตรวจสอบคำร้องขอควบคู่กันไป เคสที่ดินของช่างวอ อยู่ในระหว่างตรวจสอบแนวเขตและพื้นที่อยู่ พื้นที่ว่าอยู่ในเขตโครงการจัดสรรที่ดินทำกินแห่งชาติหรือไม่ และมีการทิ้งร้างการเข้าทำประโยชน์เกินกว่ากำหนด กฎหมายกำหนดหรือไม่ รอดำเนินการตามขั้นตอนของสำนักงานจัดทรัพยากรป่าไม้ 6 นครพนม นี่แค่สิครับ เป็นล่าสุดได้สิครับ เอกสารหลุดนะครับ คดีอาญาที่จุดๆ ฐานความผิด ครอบครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดิน ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ โดยไม่รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่และเข้ายึดถือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่น โดยไม่รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ วันเดือนปีเกิด 24 ตุลา 2567 เวลาประมาณจุดๆ สถานที่เกิดเหตุบ้านสี่ก่อ ผู้ต้องหาวันที่เกิดเหตุ 24 ก็อย่างที่ผมแจ้งไปสิครับนะ ตามผมแจ้งไปครับนะ เพราะฉะนั้น FC ทุกคนครับ ก็ไม่ต้องห่วงครับนะ เรื่องนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ คนเราทำผิดก็ต้องรับผิดนะครับ ทำผิดก็ต้องรับผิดนะครับ จะช้าจะเร็ว ก็ต้องรับผิดนะ พื้นที่ป่าสงวนเขาไม่ให้มีการซื้อขาย ไม่ให้มีการเปลี่ยนมือนะครับ คุณไปเปลี่ยนมือได้ยังไง อันนี้คุณต้องตอบคำถามให้ได้นะครับ คุณมีสิทธิ์อะไรไปซื้อขาย คุณซื้อขายหรือไม่ซื้อขายนั้น คุณต้องรู้อยู่แก่ใจ นะต้องรู้อยู่แก่ใจ นะครับการทำเท่านั้น คุณโกหกคนอื่นได้แต่พวกคุณไม่สามารถโกหกใจตัวเองได้ ผมพูดถูกไหมครับ พวกคุณโกหกคนอื่นได้แต่พวกคุณไม่สามารถโกหกใจตัวเองได้ นะครับผมจะบอกไว้ให้นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับทุกคน วันที่เรารอคอยวันนี้ก็มาถึงวันนี้ผมได้คำตอบมากมายเลย กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นคำตอบที่ผมได้มาก็คือ มันเป็นคำตอบที่ ผมพอใจมากๆ แต่บางสิ่งบางอย่างผมไม่สามารถที่จะพูดได้ มันเป็นข้อมูลเชิงลึกของเจ้าหน้าที่ นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าที่ เพราะว่า เจ้าที่งานเขาเยอะ นะครับงานเขาเยอะ ไม่ใช่งานเขาไม่เยอะ เพราะฉะนั้นที่ครับ ผมนะครับ ตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ ไม่ต้องห่วงครับเราจะตาม จนฝ่าจะรู้ผล นะครับวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากใหม่ชาละวันครับที่เอามาลงให้กับพวกเราได้อัปเดตกัน นะครับก็ขอบคุณข้อมูล เรื่องราวต่างๆก็อยากให้ทุกคนนะครับนะโปรดติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด FC ครับ ไม่มีใครซื้อที่ป่าสงวน บุกรุกป่าสงวน แล้วรอดสักรายครับ ไม่มีหรอกครับ นะครับเพราะฉะนั้น ผมจะบอก FC ไว้ว่า ผมจะตามเรื่องถึงที่สุด เอาคนทำผิดมาลงโทษได้ไม่มีเทวดาคนไหนมาช่วยดำได้ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราก็เหนื่อยมาทั้งวันนะครับเราเหนื่อยเราตามเรื่องกันตลอดไม่ใช่เราไม่ตาม เราตามเรื่องกันตลอด นะครับ เราจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เงียบ FC เชื่อมั่นในการทำงานของกุมารแค่กุมารโขงได้ครับ เราจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เงียบ เราจะตามเรื่องถึงที่สุด นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับนะฝากดูคลิปให้เป็นกำลังใจให้ นะครับฝากดูคลิปฝากดูอะไรให้ผมด้วยนะครับทุกคน นะครับ เพราะฉะนั้น ผมอยากให้ทุกคนนะครับเฝ้าติดตามเรื่องนี้นะครับถ้ามีอะไรพวกผมจะมาอัปเดต ให้กับ FC ได้รับชมกัน นะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผมมาในวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ ไม่รู้จะขอบคุณ FC ยังไงที่เข้ามาชมคลิปให้นะครับ เข้ามาดูนู่นนี่นั่นให้ก็ขอบคุณมากๆจากใจเลย นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเราเหนื่อยกันน้องบูมก็เดินทางมานะครับน้องบูมก็เดินทางมาแล้วก็ เดินทางกลับไปแล้วก็น้องก็มีค่าใช้จ่ายของน้อง นะ FC ครับนะ เพราะฉะนั้นครับวันนี้นะครับ FC ผมอยากจะขอบคุณจริงๆเลยวันนี้ขอบคุณเจ้าที่ ทีมงานพยัคฆ์ภัยทีมงานพยัคฆ์ภัยที่ ทำงานอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วเป็นกลางและเป็นธรรมเด็ดขาด ผิดก็ว่ากันไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูกนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทีมงานพยัคฆ์ภัยมีงานเยอะ ลงพื้นที่ที่จันทบุรีอีก แล้วก็ที่ ฉะเชิงเทราอีก นะครับเขาตะเกียบอีกซึ่งช่วงนี้ท่านก็มีงานเยอะส่วนเรื่องนี้ครับท่านก็รับปากว่าท่านจะตามให้แล้วก็ท่านให้คำตอบผมมาแล้ว ท่านมีธงอยู่ในใจท่านแล้ว นะครับธงนั้นนะครับมันตรงกับพวกเราแค่นี้พวกผมก็ดีใจแล้วครับทุกคน นะครับเดี๋ยวท่านจะโทรทำหนังสือตามหนังสือส่งไปที่ ป่าไม้นะครับนะภาค7ภาค8ภาค9นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราจะตามเรื่องให้ถึงที่สุดก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจมานะครับใครจะคิดว่าทำคอนเทนต์ใครจะว่าไงก็ว่าไปสิครับ เราจะตามเรื่องถึงที่สุดก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ ให้กำลังใจแล้วก็ชมคลิปให้กับผมนะครับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากก็มาอัปเดต ให้กับพี่น้องประชาชนได้สดับรับชมกันนะครับนะ ขอบคุณทุกไลค์ นะครับทุกคอมเมนต์นะครับที่มีให้มาครับก็อย่าลืมครับฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสิครับเนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับ ก็จะทำหน้าที่ให้ดีสุดครับนะผมยังอุดมการณ์เหมือนเดิม ผมยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนครับโอเคครับสวัสดีครับทุกท่าน